อนุบาลทางเรียบนะ เมื่อกี้ไปลองมา ไม่รู้ว่าเป็นไง
อืม
ไม่รู้เป็นไง
เครื่องกำลังร้อนๆเลย
น้ำกำลังเดือดๆเลยครับ ยิงเงาปีศาจ เลิกตอนแรกนะ
คนขับอะไอ้เหี้ย
จะให้แม่ขอครับ
คนขับเลยตอนแรก ด้วย
กล้องผ้ามาแล้วนะคาบูเดิม เอ็นโปเราไม่ใส่นะ
อะไรคือสีฟ้าครับเนี่ย
เอาลูกแก้วครับ
ลูกแก้วครับ
ลูกแก้วอุด
ครับผม
คิดได้ไงครับพี่
ไม่รู้ครับไม่มีที่อะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ครับปอดมันหายวิ่งปอดกระจายเลย
ครับผม ครับ นี่ครับรอยเพิ่งเบิร์นยางมา แล้วไฟท้ายหายไปแล้วครับเนี่ย
ยกล้อฟั่มแตกเลยถอดออกเลย
สมน้ำหน้ามึง
เจ๊ ครับสนน้ำหน้ามัน
นี่ครับท่อปลายปืนครับ
นี่ครับใบปืนเดี๋ยวกล้องแตกไม่เอาเดี๋ยวมันยิง
เบิ้ลได้ยิงได้ครับ
บนได้ยิงได้
มอไซค์ไฮโซพี่
มันใส่ไฮโซครับ
ตรงไหน
มีตังค์แต่งแค่นี้ครับผม
มันตรงไหนอยู่เนี่ย
ไม่รู้ครับตรงไหน มาอยากลองฟังเสียงไหมครับผม
เสียจัดดิ
เดี๋ยวฟังเสียงแค่ติดเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวรอต่อ part 2
ห้อง
อ่ะลืมเปิดกุญแจ
ว้าทุเรศแล้วครับผม
ว้าวแล้วครับว้าว
พอแล้ว ไปครับไปครับนี่รถไฮโซอนุบาลทางเรียบ ดูวิธีการหมุนของจานไฟครับผม แต่ดับแล้วครับเนี่ย อันจ้ะ นี่ครับ แค่4 รอบต่อ1 รอบครับผม วิ่งแค่ไหน พร้อมกับเมดคลาสสิกอนุบาลทางเรียบ เย้า ดับ ครับนี่คือ part แรกเดี๋ยวรอต่อ part 2ก็
คอยติดตามชมมันแล้วกันครับ
ติดตาม ครับผมขอบคุณมากครับ